สวัสดีครับทุกคนผมโอมนะครับนี่วันนี้จะมารีวิวเป็นเครื่องต้มไข่อีกแล้วทุกคนนะครับอันนี้เป็นเครื่องต้มไข่แต่คราวนี้นะครับเป็นของCAMEL นะครับเครื่องต้มไข่นะครับรุ่นตัวนี้จะเป็น D181300 นะครับ ออกมาดูกันก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวฝาอันนี้เป็นเครื่องนะครับมีอันนี้มาให้ด้วยตัวเหมือนน่าจะเป็นคล้ายๆกับแบบจุกยางรองขานะครับจะเป็นเหมือนโฟมๆหน่อยตัวเครื่องเป็นแบบนี้นะครับปึ๊บออกมาอันนี้สเปคเขาอยู่ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรมากหรอกสเปคก็ทั่วๆไปนะครับน้ำหนักอยู่ที่503กรัมน้ำหนักรวม653ขนาด180 180 170นะครับเป็นรุ่น D181300 นะครับเครื่องต้มไข่อันนี้ก็เป็นคู่มือนะครับ multifunction ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับของอีกตัวหนึ่งคิดว่ามองดูคร่าวๆแล้วเนี่ยฟังก์ชันการทำงานอะไรน่าจะไม่ต่างกันเลยนะครับมี7เมนูอ่ะเพราะดูคร่าวๆแล้วมีมันตัวเมนูมันแทบจะไม่ได้ต่าง กันสักเท่าไหร่เลยนะครับต่างกันที่รูปลักษณ์หน้าตาแล้วก็แบรนด์เฉยๆนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นเมนูภาษาไทยมีอันนี้เป็นเอาไว้สำหรับอันนี้ไข่ตุ๋นนะครับเป็นถ้วยสแตนเลสมาให้นะครับไข่ตุ๋นนะครับตัวนี้ก็มีอ๋อนี่ไงนี่จุก4อันนี้นะครับมาใส่ตามพวกนี้กันลื่นหน่อยหนึ่งนะครับนี่เครื่องต้มไข่มีสัญลักษณ์อย่างนี้บอกแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางไข่นะครับเอาไข่วางตรงนี้ต้มได้4ฟองนะครับนี่ก็เป็นตัวเครื่องเขานะครับตัวนี้น่าจะเป็นตัวต้มความร้อนแล้วนี้น่าจะเป็นตัว temp วัดอุณหภูมิของน้ำนะครับหน้าตาลักษณะอะไรก็แบบเหมือนกันเลยนะครับเหมือนเครื่องต้มไข่ทั่วไปแต่ว่าตัวนี้ก็คือเป็นเมนูภาษาไทยด้วยนะครับเมนูภาษาไทยนะครับแล้วก็ตัวสีเขานะออกเป็นครีมครีมหน่อยไม่ได้ขาวนะครับไม่ได้แบบเป็นโทนขาวขาวจั๊ว เขาจะออกเป็นครีมครีมหน่อยก็ดีเหมือนกันนะผมว่ามันจะไม่เลอะง่ายเหมือนขาวจั๊วนะครับก็จะมีเนี่ยเป็น L1 ไข่ยางมะตูมนะครับเหมือนเดิม L2 ออนเซน L3 ไข่ต้ม L4 ไข่ตุ๋นนะครับ L5 ไข่ต้มสมุนไพรนะครับ L6 โยเกิร์ต L7 แล้วก็จะเป็นต้มนึ่งตัวนี้จะมีคราวนี้เป็นตั้งเวลานะปุ่มตรงนี้เป็นตั้งเวลานะครับแล้วก็ปุ่มฝั่งนี้จะเป็นปุ่มฟังก์ชันนะครับปุ่มฝั่งนี้ปุ่มตั้งเวลานะครับเมนูเขาไม่ได้มีบอกอะไรมากเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาดูแล้วก็เดี๋ยวมาย่อยให้ดูทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับเมนูเป็นภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นภาษาจีนนะครับแล้วก็ไม่ได้เป็นภาษาไทยนี่อันนี้ตัวฝาเขาจะเป็น <laughs> ยางจับแบบนี้นะทุกคนเป็นยางจับนะครับเป็นจุกยางแบบนี้ฝาเป็นกระจกมีรูระบายอากาศนะครับเวลาวางใส่วางไปแบบนี้แล้วก็ใส่เอาฝาวางแบบนี้นะครับลักษณะตัวเครื่องจะเป็นออกแนวมนๆนะไม่ได้เหลี่ยมมากเหมือนรุ่นที่แล้วนะครับฝานี่เวลาวางต้องดูมุมมันด้วยนะทุกคนถ้าเกิดว่าวางฝั่งนี้เหมือนจะไม่มันจะเหลื่อมๆหน่อยนึงต้องวางเวลาวางนะครับต้องหมุน มันจะต้องวางฝั่งนี้มันถึงจะเข้าล็อกเขาพอดีปุ๊บเนี่ยมันถึงจะกดลงไปได้พอดีนะจากที่สังเกตของผมนะเนี่ยวางฝั่งนี้มันจะเหลื่อมๆนะมันจะไม่ลงล็อกนะครับมันจะไม่ลงล็อกต้องวางฝั่งนี้ถึงจะลงล็อกปิดสนิทได้พอดีนะครับแต่คิดว่าไม่น่ามีผลเท่าไหร่เนี่ยก็คือเอาตัวรูระบายอากาศเอาไว้ด้านข้างนะครับก็เดี๋ยวไปลองทดสอบเลยนะเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนนะครับเดี๋ยวก็จะลองต้มไข่ให้ดูก่อนนะครับจะได้ดูระบบไฟระบบเมนูเขาว่าหน้าตาเป็นยังไงตรงนี้ใครจะติดหรือไม่ติดก็ได้นะแล้วแต่นะครับไอตัวในส่วนของโฟมนะครับเราติดก็แกะออกมางี้ แล้วก็เอากาวสองหน้าออกจากนั้นก็ติดเข้าไปที่นี่มันก็กันลื่นดีนี่นะครับใส่เข้าไปอย่างนี้นะครับติดให้ครบ4อันนะครับนะครับตอนนี้ผมเสียบปลั๊กไว้แล้วนะยังไม่ได้เปิดสวิตช์นะครับแล้วก็เตรียมอุปกรณ์นะครับเตรียมไข่มาแล้วเตรียมน้ำมาแล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะมาให้ดูเมนูคร่าวๆเบื้องต้นกันก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดสวิตช์นะทุกคนเปิดสวิตช์นะครับปึ๊บนะจะดังปี๊บทีหนึ่งนะครับแล้วก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ขีดๆแบบนี้อันดับแรกเวลาที่เราทำงานง่ายๆเลยเนี่ยเรากดแค่ปุ่มฟังก์ชันอย่างเดียวนะมันก็จะไล่เมนูไป L1 L2 L3 L4 L5 L6 L7 นะครับก็กดได้เลย กดเนี่ยปึ๊บกด L2 ไปกดเลือกไปนะครับ L3 L4 นะครับก็คือไข่ตุ๋นนะ L5 L6 L7 จะวนมาสุดท้ายก็จะเป็น2ขีดนะครับและเมนูฝั่งทางนี้น่าจะเป็นปุ่มตั้งเวลาทุกคนมันจะขึ้นแล้วกดทีแรกเนี่ยจะขึ้นเป็น00ใช่ไหมครับ 0.0 ครั้งที่2จะขึ้นเป็น 0.5 อันนี้ก็คือครึ่งชั่วโมงนะครับ ครึ่งชั่วโมง1ชั่วโมง1ชั่วโมงครึ่งนะครับ2ชั่วโมง3 2ชั่วโมงครึ่ง3นะครับอันนี้คือนับถอยหลังสมมติว่าเราตั้งตอนเที่ยงคืนเราต้องการให้มันเริ่มทำงานตอน6โมงเช้าเนี่ยเราก็ตั้งเอาไว้6ชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็มากดปุ่มนี้เพื่อว่าให้มันจะทำไข่อะไรสมมติเราผมว่าตอน6โมงเช้าให้มันต้มไข่ต้มเนี่ยเปิดเห็นไหมมันก็จะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะครับ พอครบ6ชั่วโมงมันก็จะเริ่มทำงานตัวที่เป็น L3 ที่เราตั้งเอาไว้นั่นเองนะครับผมทีนี้ก็พอกดปุ่มฟังก์ชันก็จะทำการยกเลิกเมนูทั้งหมดนะครับก็จะกลับมาเป็น2ขีดเหมือนเดิมโอเคนะครับนี่ก็ไปล้างทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเตรียมพร้อมที่จะลองทดสอบดูนะครับอันนี้ฝาใส่ปิ๊งเลยนะครับล้างก็ล้างง่ายมากๆเลยนะครับทุกคนในส่วนของตัวตรงนี้ก็ล้างธรรมดานะครับไม่มีอะไรอยู่แล้วใช่ไหมแต่ในนี้ก็คือล้างเอาน้ำฉีดเข้าไปได้เลยนะครับเอาน้ำใส่ล้างหรือว่าจะใช้น้ำยาล้างจานก็ได้นะนิดหน่อยนะครับล้างในนี้แล้วก็ล้างออกนะครับฉีดน้ำล้างได้แค่ระวังไม่ให้น้ำมันเข้าไปในนี้แค่นั้นเองนะอย่าให้น้ำมันเข้าไปทางด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะลองทดสอบเลยนะครับเอาเป็นไข่ยางมะตูมก่อนละกันเมนูแรกนะทุกคนผมนะครับเวลาจะต้มไข่เนี่ยจากประสบการณ์จากเครื่องเก่าที่ใช้นะครับก็ให้ใส่เกลือลงไปนิดนึงนะทุกคนประมาณปลายช้อนชานะครับเนี่ยประมาณปลายช้อนชาแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยประมาณนิดเดียวพอนะครับประมาณแค่นี้ก็พอแล้วนะครับใส่เข้าไปได้เลยนะครับแล้วมันจะปอกไข่ง่ายเวลายิ่งเป็นไข่ต้มเนี่ยมันก็จะยิ่งปอกเปลือกได้ง่ายมากนะครับทีนี้เราทดสอบเมนูแรกไข่ยางมะตูมก็มันก็ต้องปอกเหมือนกันแหละนะครับใส่ไปได้เลยนะแล้วก็เดี๋ยวมาเทน้ำเข้าไปได้เลยนะครับก็จะมีระดับบอกอยู่นะทุกคน นะครับ จะมี2ขีดนะ ขีดด้านบนนะแม็กซ์สุดจะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีขีดด้านล่างอีกขีดหนึ่งนะครับ จะเห็นอยู่นะมองเห็นต้องมองดีๆจะเห็นอยู่เอามือลูบๆดูจะเห็นอยู่จะเป็นนูนๆนิดนึงนะครับ ว่าระดับน้ำต่ำสุดกับสูงสุดแม็กนะครับผมการใส่น้ำนะครับผมจะใส่ไข่เข้าไปก่อนใส่เกลือเข้าไปแล้วนะเมื่อกี้นี้ผมวันนี้เดี๋ยวจะต้มแค่2ใบให้ดูนะทุกคนเป็นไข่ยางมะตูมนะอยากจะลองทดสอบไข่ยางมะตูมเขาว่าของเครื่องนี้มันจะเหมือนกับเครื่องเก่าไหมนะครับผมก็ใส่น้ำเลยผมว่าผมใส่น้ำให้มันท่วมตัวไข่จะดีกว่านะครับ จากที่ผมเทสมาเนี่ย ถ้าเราใส่น้ำไม่ท่วมไข่นะทุกคน ตรงที่มันพ้นน้ำอยู่อ่ะ มันจะเปลือกมันค่อนข้างที่จะติดไข่นะ มันจะปอกค่อนข้างยากนะครับ บริเวณที่มันพ้นน้ำอ่ะเพราะนั้นใส่ให้มันท่วมมาไว้จะดีกว่า มันจะปอกง่ายทั้งหมดนะครับ เนี่ยใส่ถ้าเกิดใส่แค่2ใบอ่ะใส่น้ำก็ไม่ถึงขีดแม็กเขาด้วยประมาณเกือบๆพอดีนะครับ เนี่ยพอใส่น้ำเข้าไปจริงๆก็จะลอยๆแบบนี้นะครับปิดฝาเลย ลองแล้วนะผมจะลองเป็นเมนูแรกก่อนแล้วกันนะครับสำหรับเมนูไข่ยางมะตูมนะครับ กดเลยกดทีเดียวนะครับปุ๊บเขาจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ ขึ้นเป็นเลข25แบบนี้เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนะทุกคนอย่างเมื่อกี้ที่เราเห็นกันนะครับว่าพอนาทีสุดท้ายเนี่ยเขาจะนับถอยหลังเป็นวินาทีให้เลยนะ ตั้งแต่59 58มานะครับ จนถึง0ปุ๊บแล้วก็จะ ดังแล้วก็จะมีคำว่า EN นะฮะแล้วก็จะจบด้วยเสียงปี๊บนะครับ6ครั้งนั่นเองหมายถึงว่าเสร็จแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบดูกันนะไข่ตัวนี้เป็นไข่ยางมะตูมนะครับเสร็จแล้วนะเตรียมของมาแล้วก็ปิดสวิตช์ก่อนเลยก็ดีนะครับปิดสวิตช์เครื่องเสร็จนะครับเอาฝาออกมานะครับแล้วก็คือเอามาลงน้ำเย็นหรือว่าน้ำปกติก็ได้นะครับแต่ที่ผมสังเกตนะไอตัวนี้โดนความร้อนแล้วนิ่มๆนะครับนิ่มกว่าตอนที่มันอยู่อุณหภูมิปกติหน่อยนึงนะครับมาลองดูกันนะ นี่นะครับจะเห็นว่าเปลือกจะค่อนข้างที่จะปอกง่ายนะครับมันจะร่อนออกมาได้ดีกว่านะถ้าเกิดเราใส่เกลือเข้าไปสักหน่อยนะครับอันนี้ฟองแรกเดี๋ยวมาลองดูเลยจะลองหั่นให้ดูนะครับปึ๊บ ค่อนข้างสุกนะ สุกไปหน่อยนึงนะครับสุกไปหน่อยนึงเพราะว่าทิ้งเอาไว้นานนะครับจริงๆแล้วอย่างไข่ยางมะตูมเนี่ยนะครับเอาออกตอนสัก พอถึงใกล้ๆประมาณ 1-2 นาทีอ่ะผมว่าเอาขึ้นเลยก็ดีเหมือนกันนะไข่แดงจะค่อนข้างแดงกว่านี้นะครับแล้วก็จะเป็นแบบยางมะตูมกว่านี้นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวจะมาลองเทสนะครับทำเป็นไข่ยางมะตูมให้ดูอีกรอบนึงนะเดี๋ยวคราวนี้นะครับผมจะเอาขึ้นที่มันจะแบบว่าเขาดาวเหลือประมาณ2นาทีนะทุกคนเดี๋ยวมาลองเทสกันดูนะครับอยากจะได้ไข่แดงให้มันเป็นแบบน้ำเยิ้มๆนะในนะครับผมก็ใส่น้ำไม่เยอะนะครับเอาแค่ให้มันพอท่วมตัวไข่แค่นั้นเองเพราะว่าไอ้เครื่องรุ่นนี้มันเดือดแรงมากทุกคนน้ำมันเดือดขึ้นมาแรงมากถ้าใส่น้ำเยอะนะผมว่ามันล้นออกเลยนะครับเพราะนั้นถ้าเป็นรุ่นนี้อย่าใส่น้ำเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่เวลามันเดือดโอ้น้ำมันพุ่งน้ำมันเดือดแรงดีมากเลยครับจะเดือดเป็นจังหวะจังหวะโอเคนะครับใส่น้ำประมาณแค่นี้พอแล้วก็ L1 นะครับทุกคนกด L1 เลยนะครับ ปึ๊บมันจะเริ่มเขาดาวนะครับตอนแรกมันอาจจะขึ้นเป็น24อะไรเงี้ยนะแล้วเดี๋ยวมันอาจจะเพิ่มหน่อยเวลาน่ะนะครับมันคำนวณตามอุณหภูมิตรงนี้ไข่เราแช่เย็นมานะครับเพราะนั้นถ้าเกิดว่าอย่างเรื่องไข่เนี่ยจะใช้แบบแช่เย็นก็ได้หรือว่าไข่ที่อยู่ในอุณหภูมิปกติก็ได้นะครับผมว่ามันใช้เวลาต่างกันนิดหน่อยนะครับใช้เวลาต่างกันนิดหน่อยไม่ได้ต่างกันมากไม่ได้ช้ากันจนแบบห่างกันเป็นแบบ5นาที10นาทีอะไรแบบนั้นนะครับเพราะว่ามันต้มแป๊บเดียวไข่มันก็หายเย็นแล้วนะครับเดี๋ยวเขาลงมาเลยเหลือเลข6แล้วก็คือเหลือ6นาทีนะครับเพราะนั้นไม่ต้องไปตกใจกับตัวเลขนะทุกคนมันใช้เวลาจริงๆไม่เท่าไหร่นะครับตอนนี้ยังเหลือ6เนี่ย ใช้เวลาไปตอนนี้ 10:07 ใช่ไหมอย่างเราเริ่มที่ 10:10 เมื่อกี้เนี่ยนะครับเริ่มที่ประมาณ 10:10 อ่ะนี่ก็เพิ่งจะใช้ไป7นาทีเองนะครับแล้วก็บวกอีก6เนี่ยก็แค่ใช้ไปแค่ประมาณ13นาทีเท่านั้นเองนะครับในการทำไข่ ไข่ตัวนี้เป็นไข่ยางมะตูมนะครับเนี่ยเหลือ5แล้วแป๊บเดียวเห็นไหมเดี๋ยวผมไปเตรียมน้ำก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องเอามาน็อกน้ำเย็นทุกคนตอนนี้นะครับเหลือ3นาทีแล้วนะครับก็เนี่ยตอนนี้ใช้เวลาไป10นาทีนะพอเราเริ่มจากตอน 10:10 นาทีนะครับตอนนี้เพิ่ง 10:20 ใช้ประมาณเวลานั้นอ่ะ12-13 นาทีเท่านั้นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเอาขึ้นนะครับที่ตอนที่เขาดาวเหลือ2แล้วนะครับแล้วก็ผมมาใช้น้ำเย็นนะอันนี้คือน้ำเย็นนะครับแต่น้ำแข็งมาด้วยก็จะดีนะครับหรือว่าเอาน้ำจากตู้เย็นก็ได้ให้น้ำให้มันเย็นๆหน่อยเพราะว่าผมต้องหยุดนะครับหยุดการกระจายความร้อนในตัวของไข่อ่ะเอาออกมาปุ๊บให้เขาโดนความเย็นเลยเขาจะได้หยุดเขาจะได้ไม่กระจายความร้อนเพราะไข่แดงจะได้ไม่สุกต่อนะครับตอนนี้เหลือ2แล้วทุกคนผมก็ออกมาเลยนะครับ ปึ๊บใส่ไว้ในน้ำเย็นนะครับสักนาทีหนึ่งแล้วกันนะทุกคนตัวเครื่องก็ปิดไปเลยปิดสวิตช์ได้เลยนะครับนี่ใส่ไว้เลยน้ำเย็นนะสักนาทีหนึ่งนะครับโอเคนะครับสักนาทีหนึ่งได้แล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมาลองปอกให้ดูทุกคนมาแล้วนะครับเนี่ยพอเราเอาขึ้นเร็วหน่อยนึงเนี่ยนะครับก็ไข่ขาวเนี่ยเขาจะแบบไม่ยังแบบจะค่อนข้างที่จะยังไม่แข็งมากเหมือนใช้เป็นแบบเหมือนต้มแบบไข่ต้มนะไข่ขาวยังจะนิ่มๆนิดนึงนะครับแต่ก็พอได้อยู่เนี่ยบอกเวลาปอกต้องระวังนิดนึงไม่เหมือนไข่ต้มไข่ต้มจะปอกง่ายเลยนะครับ โอเคไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เดี๋ยวมาเจาะดูไข่แดงกันทุกคน ปึ๊บ นี่จะได้ไข่แดงแบบนี้เลยนะครับ จะได้ไข่แดงเป็นแบบไข่ยางมะตูมหน่อยนะครับ นี่ไข่แดงจะเยิ้มๆมันๆนะครับ ประมาณนี้มันจะต้องใช้เทคนิคนิดนึงนะ <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราใช้เวลาปกติตามของเขาใน L1 เนี่ยพอตอนเสร็จปุ๊บเนี่ยไข่แดงมันจะค่อนข้างสุกไปหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูอีกใบหนึ่ง อันนี้ใบที่2นะครับอันนี้ใบที่2ลองผ่าดูไข่แดงหน่อยนะครับ แวบก็ยังพอได้อยู่นี่ประมาณนี้นะครับ ไข่แดงยังแบบฉ่ำๆอยู่ว่าไข่แดงไม่ได้แบบสุกจนแห้งนะครับไข่แดงยังฉ่ำๆจนถึงเยิ้มสามารถที่ทำให้มันเยิ้มได้เลยนะครับประมาณนี้นี่เห็นไหมจะเป็นแบบแดงๆเยิ้มๆฉ่ำๆอยู่นะครับไข่ยางมะตูมแบบนี้นะครับก็คือเอาขึ้นนะครับที่ตอนที่มันเขาดาวเหลือ2นาทีปุ๊บก็รีบเอาขึ้นเลยนะครับแล้วก็ควรจะน็อกน้ำเย็นด้วยทุกคนให้มันหยุดแพร่ความร้อนนะไม่งั้นมันจะความร้อนมันจะส่งความร้อนมันจะกระจายเข้าไปข้างในเรื่อยๆจนทำให้ไข่แดงมันสุกมากไปกว่านี้นะครับเกิดเราเอาขึ้นที่2นาทีก็จะได้เป็นไข่แดงเยิ้มๆแบบนี้นะครับเป็นไข่ยางมะตูมอ่ะก็จะมีเทคนิคประมาณนี้นะครับในเรื่องของที่เหลือเนี่ยนะครับในส่วนของไข่ออนเซนก็ไม่มีปัญหาใช้ตามเวลาเขาได้เลยนะครับก็จะได้เป็นเหมือนไข่ลวกเลยนะครับเป็นไข่ลวกน่ารับประทานทีเดียวแล้วแต่คนชอบนะถ้าหากว่าใครชอบไข่ลวกที่ไข่ขาวเป็นวุ้นๆนะครับแล้วก็ไข่แดงเนี่ยเป็นก้อนเป็นเนื้อเนื้อหน่อยได้ไข่แดงเป็นก้อนๆเนื้อๆหน่อยนะคือพอมันสุกแล้วเนี่ยนะครับพอมันเสร็จกระบวนการพอมันร้องดังปิ๊บๆแล้วเนี่ยพอมันเสร็จที่กระบวนการเนี้ยแนะนำให้ทิ้งไว้อีกสักประมาณ5นาทีนะถ้าใครมีเวลานะครับ5นาทีก็จะได้เป็นไข่แดงจะได้เป็นเนื้อๆหน่อยแต่ไข่ขาวก็ไม่ได้แข็งมากนะครับไข่ขาวเป็นวุ้นๆเหมือนเดิมแหละแต่มันเน้นที่ไข่แดงจะได้เป็นแบบเนื้อเป็นไตๆเนื้อๆหน่อยนะครับอร่อยเหมือนกันนะครับถ้าหากว่าทิ้งไว้สักเป็น10นาทีเนี่ยนะครับก็จะได้ไข่แดงเป็นก้อนเลยทุกคนจะได้เป็นก้อนแบบแข็งๆจะได้เป็นไข่แดงเป็นก้อนๆเลยเนื้อก้อนๆนะครับแต่ว่าไข่ขาวเป็นวุ้นๆก็อร่อยดีเหมือนกันแล้วแต่คนชอบมาถ้าเกิดว่าชอบเหลวๆปุ๊บเนี่ยก็คือเอาตามเวลาเขานะครับพอร้องเสร็จปุ๊บเราก็เอาขึ้นมาตอกรับประทานได้เลยส่วนไข่ต้มไม่มีปัญหาทำตามเวลาได้ปกตินะครับไข่ต้มในอย่างที่ผมบอกว่าน้ำมันจะเดือดแรงมากนะทุกคนอย่าใส่น้ำเยอะนะครับอย่าใส่น้ำเยอะมากเอาอย่าให้เกินขีดเขานะครับในเรื่องของไข่ตุ๋นนะครับ L4 นะทุกคนในเรื่องของไข่ตุ๋นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับใส่ถ้วยสแตนเลสของเขาก็ใช้งานได้ปกติแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงนะไข่ตุ๋นมันใช้เวลานานหน่อยนะครับไข่ต้มสมุนไพรคิดว่าคงไม่ได้ลองนะครับทุกคนโยเกิร์ตก็ไม่น่าจะได้ลองนะครับต้มนึ่ง L7 นี่ก็ไม่น่าจะได้ลองเหมือนกันนะมันความจริง L7 ต้มนึ่งเนี่ยมันคิดว่าน่าจะต้องใช้มันจะมีอุปกรณ์เสริมนะครับมันจะต้องมีเป็นถ้วยนึ่งอยู่ข้างบนอีกทีนึงนะเพราะว่าอันนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่มันจะมีเป็นเหมือนหม้อซึ้งนึ่งต่อขึ้นไปเนี่ยอาจจะต้องใช้ L7 นะครับเป็นการต้มน้ำแล้วก็นึ่งนะครับนึ่งซาลาเปาอะไรแบบนั้นนะคือมันจะต้องเป็นถ้วยที่มันเป็นแบบมีรูพุนไงให้มันไอน้ำมันขึ้นมานะครับประมาณนั้นก็ประมาณนี้ใช้ได้ดีสมราคาอยู่นะครับแล้วก็มีตัวลงตัวเลขเป็นดิจิตอลบอกอย่างละเอียดอะซึ่งผมคิดว่ามันแทบจะไม่ค่อยน่าจำเป็นเท่าไหร่นะถ้าเกิดว่ามาใส่เป็นตัวเลขวิ่งวิ่งแบบขนาดนี้เพราะว่า อย่างผมเคยใช้อะก็คือ ไม่ต้องมีตัวเลขบอกอะไรเลยมันเข้าใจง่ายดีกว่าก็คือมันจะค้างขึ้นเป็น L1 ค้างอยู่งั้นเลยนะครับจนกว่าจะได้อุณหภูมิที่ต้องการแล้วตัวเลขมันถึงจะเขาดาวถอยหลังให้นะครับในส่วนของการตั้งเวลาจองก็ตั้งเวลาจองได้ถึง24 ชั่วโมงเลยนะครับไหนลองดูนะถ้าเกิดว่าตั้งเวลาจองนะครับ1 1.5 2 2.5 ก็คือชั่วโมงนะถ้าเกิด5นี่ก็5ชั่วโมง 5.5 นี่ก็คือ5ชั่วโมงครึ่งนะครับจองตั้งเวลาล่วงหน้าทุกคนอย่างที่บอกไปนะครับเนี่ยได้ถึง24ชั่วโมงนะครับ ปุ๊บสมมติว่าเราจะตั้งที่ 6 ชั่วโมง สมมติเราตั้งตอนเที่ยงคืนแล้วให้มันต้ม6โมงเช้าใช่ไหมต้องคำนวณเวลาให้ดีนะคือครบ 6 ชั่วโมงแล้วเริ่มต้มนะครับไม่ใช่ว่าครบ 6 ชั่วโมงแล้วกินได้เลยนะมันจะเริ่มทำงานที่พอ 6 ชั่วโมงเวลาปุ๊บเริ่มทำงานเพราะนั้นขั้นตอนกระบวนการในการต้มอาจจะเผื่อไว้สัก 10 นาที 15 นาทีนะครับผม ว่าเราจะยกเลิกก็กดที่ตัวนี้เนี่ยมันมีถึง L7 เลยเห็นไหม L7 นี่เป็นต้มนึ่งนะครับสมมตินะหลักๆเลย3เมนูนี้ 1 2 3 นะครับใช้หลักๆเลยที่เหลือเนี่ยน้อยมากไม่ค่อยได้มีโอกาสได้ใช้อะไรเพราะอย่างกับผมเนี่ยก็คือใช้แค่2กับ3มา1ก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะบางทีแค่สมมติก็จะอยากกินไข่ออนเซนวันไหนก็ไม่นั้นก็เป็นไข่ต้มธรรมดานะครับหลักๆเลยใช้แค่2กับ3เท่านั้นเองก็สะดวกมากนะครับเพิ่มความสะดวกในการต้มไข่ให้มันทำงานได้ง่ายขึ้นไม่ต้องไปเปิดเตาแก๊สอะไรนะครับแล้วไอ้ตัวเนี้ยทำงานได้เร็วดีด้วยต้มไข่ได้เร็วแต่ว่าที่เหลือก็เมนูอย่างที่ใช้หลักๆอย่างที่บอกว่าออนเซนกับไข่ต้มเนี่ยใช้ตามเวลาของเครื่องได้เลยนะครับเปิดทิ้งไว้แล้วก็สบายใจเลยไม่ต้องห่วงแต่ว่าถ้าไข่ยางมะตูมนะครับถ้าใครอยากได้เป็นแบบไข่แดงเยิ้มๆหน่อยนะก็ต้องมานั่งเฝ้านิดนึงนะครับเอาขึ้นที่2นาทีนะครับแล้วก็จะได้ไข่แดงเยิ้มๆนะครับว่าถ้าเกิดเอาตามเวลาเขานะครับไข่แดงจะไม่เยิ้มแต่ว่ามันก็ไม่ได้สุกมากเหมือน L3 นะครับมันจะเป็นสีส้มๆหน่อยมันจะไม่ได้เยิ้มถ้าเกิดว่าเราเอาตามเวลาเขานะครับประมาณนี้แล้วกันนะใครสนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เหมือนเดิมนะครับเครื่องต้มไข่ตัวนี้เป็น CAMEL นะครับผมใช้งานได้ดีเหมือนกันนะครับราคาไม่แพงมากนะครับแล้วก็มีรับประกันด้วยทุกคนประมาณนี้นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมครับเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ